กินข้าวยังซอยน้อง
ผัดไก่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีก่อนพี่น้องผักบุ้ง
ฝนตกลิ้นพี่น้องเลย ดำหน้าแล้วก็นอนเว้นแล้วครับแบบนี้
ใครจะดำหน้าแล้วฝนตก ดำหน้ามาแล้วโอ้ย
เอาชิคเก้น พูดพี่น้อง ชิคเก้นฉันทำอะไร ฮะ
ต่างกัน
ฉันทำไม
ไว้จะบ่อยากลง
ฮะ เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวกับซองมาพี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง เอาซิงหัวแม็กกินข้าวกับยัง
ผัดไก่ใส่ผักบุ้ง
ผัดไก่ใส่ผักบุ้ง กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์สุขุทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง ฝนตกลินพี่น้องเอ้ยรายวันบ่เว้นวาง เฮ็ดหยังพ่อ
โคกปี้
ฮะ
โคกปี้
ครัวกบปิ้ง ทางนี้สิปิ้งกบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยังบ่มุมมันเฮือนครัวเก่าพี่น้องเอ้ย มัน มันล้างง่ายบ่คาวเนาะ ถ้าเฮือนครัวใหม่น่ะก็สิเป็นเอ่อสิเฮ็ดพวกเอ่อผัดพวกทอดเอ่อแล้วก็ว่าใส่เตาแก๊สเนาะสิเฮ็ดพวกนั้น ถ้าเห็นเฮ็ดพวกปลาหรือว่าของคาวเนาะกบเขียดปลานี่สิมาเฮ็ดอยู่พี่ เอออยู่อิหยังเฮ็ดอยู่พี่เนาะล้างน้ำมาเฮ็ดอยู่พี่ส่วนกับข้าวหรือไปผัดไปทอดก็สิทอดทอดอยู่เตาแก๊สอยู่ใน
หลักง่าย
มันล้างง่ายอยู่พี่ ฝนตกลิ้นพี่น้องไอ้ตอนนี้ ต้นกล้า ต้นกล้าบ่ได้กินหญ้าซ้ำต้นกล้าฝนตกลิ้น หนาพี่น้องเอ้ย ห่มขามนี่ไง ฝนตกรินนั่นยังบ่สอด หนาเติบ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วบัดนี้ ก็สิรินเรื่อยๆบ่จักบัดนี้ เพราะหนทางหรือว่าพาหนะก็สิไปมาก็ลำบากสัญจรลำบากแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็จั่งใดก็ขอให้ทุกท่านเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อ ไปหั้นมานี่ก็ขอให้ อ่า ระมัดระวังเนาะ ขออย่าประมาทเนาะ อย่าประมาท คือนั่นแหละ สิ่งที่สำคัญคือแบบมีสติแล้วก็อย่าประมาท ไก่ขอให้ทุกท่านเนาะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้อง แล้วก็มีแต่ความดีเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน เอ่อ ถึงสิเป็นคำเว้าเป็นคำจาแบบเว้าออกไปลอยลอยก็ตามเนาะ สิ่งที่ไก่เว้าไปคือเป็นคำเว้าออกจากใจของไก่ และก็ไก่ก็ดีใจเนาะที่มีท่านผู้ชมหลายหลายหม้องหลายบ่อนแล้วก็ท่านผู้ใหญ่เนาะที่ที่สนับสนุนไก่หลายหลายด้านหลายหลายทางเนาะ เอ่อ บ่ว่าสิเป็นเบิ่งคลิปไก่หรือว่าเบิ่งโฆษณาของไก่หรือว่าสิเป็น เอ่อ ท่านผู้ใหญ่เนาะที่คอย อ่า สนับสนุนไก่ด้านทางหลังเนาะไก่เนาะ ขอบคุณหลายขอบใจหลายๆเด้อ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่เนาะ อ้าย เอื้อย แล้วก็พี่ป้าลุงอาเนาะหลายหม้องหลายบ่อน ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆครับ บ่มีฮอดแดดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คือสิรินเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ ข้อยเบิ่งคักแล้ว เบิดมื้อแท้ๆมื้อนี้ โอ้ยฝนตกรินเรื่อยๆบัดนี้ สิบ่ได้อยู่เรือนเบิดมื้อบ่บัดนี้ พี่น้องก็สิบ่ได้เห็น อ่า บรรยากาศภายนอกแหล้วเนาะพี่น้อง คันเป็นตกแบบนี้ก็ ไก่ก็สิบ่ได้ไปไสอีกแล้ว เป็ดน้อยอีแม่พี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายเนาะ
หนู
สายแล้วเด้
เชื่อ
อีพ่อบ่ได้เฮ็ดหยังดอกแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าว กินแล้วยามมื้อแลงมาก็ยามกลางเว็นเราก็ไปเลี้ยงงัวงัวเถิกเราน่ะเป็นต้นกล้าพี่น้อง อยู่บ้านเนาะส่วนอีแม่ก็ออกนาโคกอีแม่ ไปเลี้ยงงัวแม่ตอนนั้นน่ะอีแม่ แล้วก็พะนางมะม่วงก็นอนนา นอนอยู่เถียงนานาโคกพู้นเนาะ ก็เพิ่นแบบสบายอกสบายใจกว่าเพิ่นว่าบ่วุ่นวายกับผู้ใดเพิ่นว่า เงียบเพิ่นว่า จะกินแล้วจะบอกเขา กินข้าวแล้ว
นี่คือหามันกินแล้ว
ฮะ
เอาที่คือหามัน
เออ เจ้าไปไส เจ้าไปไส
ยังถูก
เต็มแล้วน้ำเหรอโอ่งอะพ่อ
เต็มบุตรหายแล้วมันซึมมันนะ
ฮะ
มันซึมมันเนี่ย เนี่ยหอบดนี้ ซึม
แม่นซะบ่
ไว้
มันใช้ยังบ่เต็มนะ
เต็ม มันหักซึมมันบก ว่ามันแห้งแล้ว เขาก็เบิ่งมันแหะ มันออกมันหมองมันแหะนะมันเนี่ย ซึมหมดเบิด โอ้ยมันน่ะมันดีแล้วอยู่มันน่ะ
ฮะ
นี่นะมันดีมันน่ะหน่วยเก่านี่
บ่
อืม
เงินซื้อใหม่ใช่บ่
อืม
เออ
มันยังมาแตกนะ
ฝนตกลิ้นจะไปเลี้ยงงัวใช่
นี่นะมันเดือดนี่
โอ้ยหนทาง พี่น้อง ผู้ใดมีลูกสาวอยู่บ้านละโมงนะยาวขาดองแพงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งในทางเข้าบ้านเจ้า เขาสิว่าเอาเฮา โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยย่างนี่พี่น้องเอ้ยไก่ ย่างย่องย่องไปย่องย่องไป โอ้ ในรถมาล่ะ หนทางพี่น้อง นี่แค่โค้งนะพี่น้องเอ้ย แค่โค้งนี้เนี่ย โอ้ย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะทางเขตใกล้ๆนี่พี่น้องถ้าออกข้างนอกนี่แห้งกว่านี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นเบิดมือพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี